ดูแม่อูนะแล้วแม่อูจะลองนะ ให้มดมันตอมมือแม่อูดูดิ มันจะตอมมือแม่อูไหม ตอมไหมทุกคน เออ อ่ะเฌอเบ็ทเป็นผู้กล้าแน่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า อย่า อย่าทำน้อง อย่าวิ่งออมเล็ตอย่าวิ่งไปค่ะออมเล็ต
SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะ อยู่กับเฌอเบ็ทออมเล็ตแม่อุเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่า SHERBET FUNNY วันนี้นะคะแม่อุเอาไอติมมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกินคนละครึ่ง คนละครึ่งนะ โอเคไหมอ่ะออมเล็ต แล้วก็พอกินเสร็จนะคะ แม่อุจะมีกิจกรรมให้ทำนะคะ เพราะว่าวันนี้วันอะไรคะออมเล็ต
วันปิดเทอม
ไม่ใช่ วันหวยออกค่ะ
โอ้หวยออก
หวยออกรู้จักหวยไหมออมเล็ต
รู้จัก
หวยคืออะไรคะ
หวยคือหวย
โอเค รู้เรื่องเฌอเบ็ทรู้จักหวยไหมคะ
หวยคือได้แบบสุ่มเงินอะ
ทำไมทำไมปากน้องมอมแมมจังอะออมเล็ตปากไปโดนอะไรมา
กินช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลตมาเหรอคะ อ่ะรีบกินนะออมเล็ตเร็ว วันนี้วันหวยออกนะ แม่อุจะมาจุดว่า มาจุดเลขเด็ดนะคะ ว่าวันนี้หวยออกอะไรนี่นะ อยากรู้ไหมออมเล็ตอยากรู้ไหมวันนี้หวยออกอะไรอ่ะให้เดาอ่ะ
ขอรู้หน่อย
วันนี้หวยจะออกอะไรออมเล็ต
ไม่รู้
เฌอเบ็ทว่าหวยจะออกอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันอ๋อรีบกินไอติมแล้วกันเนาะ อร่อยไหมเนี่ย แม่อุขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ ใครจะแบ่งให้แม่อุมั่ง อุ้ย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 ทิมหน้าแม่อุแล้วไม่เอาไม่กินไม่กินค่ะไม่กินหนูกินกันเลยนะ
ไม่อยากนั่งแบบ
ไปไปนั่งกันดีกว่า แล้วก็ไปคุยกันดีกว่าเนาะ วันนี้วันปิดเทอมแล้วใช่ไหม แล้วเช้ามาออมเล็ตทำอะไรบ้างคะ ฮะ ออมเล็ตทำอะไรบ้างคะเช้านี้ ดูทีวีแล้วทำอะไรอีก ช่วยอะไรพ่อแม่หรือเปล่า
ช่วยแม่อุ๊ทำงาน
ช่วยแม่อุทำงานแล้วเฌอเบ็ทอ่ะช่วยแม่อุทำงานหรือเปล่าวันเนี้ย
ไม่
ไม่ใช่ จะบอกว่าให้หนูไปอ่ะ
เออวันนี้นะคะออมเล็ตเขาไปช่วยงาน
แล้วแล้วก็หนูช่วยเก็บของด้วยเก็บขอ๋งที่บ้านที่เหลือจะช่วย
อ อ วันนี้นะคะออมเล็ตเฌอเบ็ทนะคะ ปิดเทอมวันแรกนะคะ ก็ช่วยแม่อูนะคะ เก็บกวาดบ้านทำอะไรอีกคะออมเล็ต
แล้วก็ทำงาน
ทำงานด้วย เออต
แล้วแล้วก็ดูทีวี
ดูทีวี ไม่ดูได้ไหมทีวีอ่ะ หืม ไม่ดูได้ไหม ฮะ
มันไม่มีอะไรทำ
ไม่ไม่มีอะไรทำคืออะไร หืม
คือไม่มีอะไรทำ
เออรีบกินหน่อยได้ไหมแม่อูอยากรู้ว่าหวยงวดนี้มันจะออกเลขอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาจุดกันเผื่อ
มันจะไม่อยู่
เผื่อเลขมันจะออกมานะ
อันนี้ไม่โอหวยออกเหรอ
ใช่แม่อูซื้อหวยด้วยนะออมเล็ต ถ้าวันนี้เราถูกยี่สิบล้านเราจะทำอะไรดี
เอาไป เอาไปซื้อไอโฟน
ทำอะไรดี ซื้อ ไอโฟน โอ้โห ซื้อ ไอโฟน ถูกตั้งยี่สิบล้านเนาะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ไม่ซื้อหรอ แล้วจะทำอะไรอะคะ
นั่นเฉนนั่น
อุ้ย ดู ยุงเต็มเลย อุ้ย
ไม่เอาลงเออดีกว่าไป
หุยไปทางนู้นดีกว่า ออมเล็ตอุ้ยยุงกัดเฌอเบ็ทเต็มเลยอะ
นี่ยูตีพัตเตอร์
ใครทำให้อะพ่อเอ็มหรอ
หนูหนูทำเอง
ไปเร็ว ไปนั่งคุยข้างนอกดีกว่า
โอ้ยอยากไปตรงนี้
โอ้น้องมด
งูซากกิ้งกือ
เฮ้ยออมเล็ต
น้องมดแดงกิน
ทำไมกิ้งกือโดนทำร้ายแบบนี้เลยอ่ะ โอ้มันตายแล้วก็น้องมดก็มากินนะดูดิทรมานน่าดูเลยอ่ะออมเล็ต โอ้ยน่าสงสารเลยอ่ะเอามันไปเก็บไหมออมเล็ตเอาช่วยมันไหมอ่ะ
ช่วย
เอามันไปฝังไหมดีไหมออมเล็ต
จี
นั่นไงน้องเฌอเบ็ทนะคะยุงกัดเมื่อกี้นะคันแล้วเริ่มคันแล้วนะตุ่มใหญ่เริ่มมาแล้วไปเร็วๆเรารีบถ่ายคลิปกันนะแล้วก็จะเอาเจ้ากิ้งกือไปฝังดีกว่าเอาฝังตรงไหนดีอ่ะออมเล็ตมีไม้ไหมไปหาไม้มาเร็วทุกคน
พี่ฝนตัวนี้อ่ะ เจมีไม้เจพี่เมย์กับหนู
ไปหาอุปกรณ์มาให้แม่อูเร็วๆเร็วนะนี่นะแม่อูจะช่วยฝังเจ้า กิ้งกือน้อยตัวนี้นะ มันน่าสงสารมากเลย นะคะ
ตัวอะไรอ่ะ
แม่อูนะคะขุดหลุมฝังเจ้ากิ้งกือแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วแล้วแม่อูก็จะเอากิ้งกือมานะเพราะว่า มันนอนตายอย่างเงี้ยเดี๋ยวใครก็มาเหยียบมันอีกนะคะแล้วก็อันนี้ก็เจอสัตว์มากมายเลยนะ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาก็เจอนะเดี๋ยวแม่อูจะเอา กิ้งกือมาฝังก่อนแล้วกันนะคะทุกคน อูก็ไม่กล้าจับนะแสดงว่ามันเพิ่งตายแน่ๆเลยอะออมเล็ต ออมเล็ตมาทำไหมออมเล็ต กลัวเหรอเนี่ยมันเพิ่งตายเลยนะออมเล็ตดู เห็นไหม เนี่ยมันเพิ่งตายเลยอ่ะ
มดแดงเยอะ
เออนี่นี่นี่เห็นไหมออมเล็ตมดแดงมันกำลังพาเฮ้ยเฌอเบ็ท
พาพึ่ง
พาเจ้าแมลงตัวนี้เดินไปนะออมเล็ตดู
พาเจอพึ่ง
เดินไปนะดูออมเล็ตดู โหมันร้ายมากเลย
ออมเล็ตว่ามันเป็นพึ่งนะ
หรือว่าเขาจะเอาไปกินน่ะแม่อูไม่แน่ใจว่ามดเขาจะเอาไปกินหรือเปล่าเอาแม่อูเอามา
ไม่กลัวเหรอ
กลัวเหมือนกันนี่นะแม่อูเอามาฝังแล้วนะ
โหมันเต็มตัวไม่รู้นะ
เออตอนนี้มดเต็มตัวแม่อูเลยนะ นี่นะคะฝังเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะทุกคนมาเร็วเดี๋ยวแม่อูจะมา จุดหวยแล้วนะคะวันนี้หวยออกนะทุกคนนี่นะ นี่นะทุกคนเห็นไหม แม่อูจะจุดเขาจุดยังไงกันน่ะ จุดอย่างนี้ไหม เออแล้ววันนี้เรามาช่วยสัตว์นะคะ แต่ไม่รู้สัตว์จะช่วยเราหรือเปล่า แม่อูก็ ฝังศพมันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เจ้ามดก็เต็มไปหมดส่วนออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็ยืนกลัวกันเลยนะ ออมเล็ตไปยืนให้ มดมันเกาะไหมเอาไหม กลัวไหม กลัวไหมกล้าไหมเดี๋ยวแม่อูทำอะไรให้ดูไหมดูดิว่ามด
อะไรอ่ะ
ดูไหมว่ามดมันจะเกาะแม่อูไหมออมเล็ตมาดูไหมออมเล็ตมายืนตรงนี้เร็วลูกมายืนตรงนี้
ยืนอยู่
มายืนตรงนี้ค่ะมายืนตรงนี้มาดูแม่อูนะเดี๋ยวแม่อูจะลองนะให้มดมันตอมมือแม่อูดูดิมันจะตอมมือแม่อูไหม ตอมไหมทุกคน เออ มดตัวนี้เขาเขาเรียกว่ามดอะไรมด
มดแดง
มดแดงนะมันไม่กัดเราเลยเห็นไหมออมเล็ตเห็นปะ เห็นไหมมันไม่ยุ่งกับมือแม่อูเลยนะคะเห็นไหม นี่เห็นไหม มันไม่เข้ามาใกล้มือแม่อูออมเล็ตลองไหม
ไม่เอา
เนี่ยแม่ไม่โดนมดสักตัวเลย
ไม่เอา
ใครจะกล้า ใครจะเป็นผู้กล้าแม่อูจะให้ยี่สิบบาท ลองไหม ลองดูไม่เสียหายเฌอเบ็ทลองไหม เฌอเบ็ทลองไหมคะ เอาไหมออมเล็ตลองไหมออมเล็ตยืนเฉยๆก็ได้ลองยืนเฉยๆอ่ะเฌอเบ็ทเป็นผู้กล้าแน่เลย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวแม่ดับ
อย่า อย่าอย่าทำน้อง อย่าวิ่งออมเล็ตอย่าวิ่งไปค่ะออมเล็ตออมเล็ตคะ เห็นไหม เอาเอาเอาออมเล็ตนี่นะแม่อูแค่บอกว่าให้เขาลองนะเขาก็ทะเลาะกันแล้วนะ รักกันก่อนเร็วแม่อูจะปิดคลิปแล้วมารักกันก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็แม่อูไม่ทำหัวอ่ะ
อะไรนะ
subscribe ให้ช่อง KAIJIAW FILM นะ
แม่อูไม่ทำหัว
ไม่ทำหวยจุดไม่ได้ร้อนมือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยค่ะบ๊ายบาย
ได้ยินไหมคะที่เฌอเบ็ทพูดอ่ะอ่ะกอดกันก่อนไม่เอาก่อนปิดคลิปนะคะ ยุมหัวอ่ะออมเล็ตยุมหัวน้องนะอย่าไปดึงหัวน้องติลูกเอาผลักน้องทำไม
น้องหยิกลูก
ไม่เอาค่ะ
ข้างหลังน้องหยิกลูก
ออมเล็ตทำน้องแบบนี้ไม่ได้นะออมเล็ต
น้องหยิกลูก
เฌอเบ็ทหยิกพี่เหรอ
มันได้ดิ
หยิก
มันได้ดิ
เนี่ยให้ดู
ไหนไม่เอาไม่ให้ดูค่ะดูไม่ได้ค่ะ โอ้ ไหนหยิกพี่เหรอมาขอโทษพี่เดี๋ยวนี้เลย
มันได้ดิหยิก
หยิกค่ะหยิก
มันได้ดิ
แล้วพี่ออมเล็ตเขาจะพูดมาได้ไงต้องขอโทษพี่ออมเล็ตก่อน ไปไม่เอาขอโทษแบบนี้ไม่ได้ต้องไปรักกัน
โอ๊ยหมา
หอมแก้มก่อน
หนูไม่อยากหอม
ทำไมอ่ะ
มันเนี่ย
มันเหม็น ใครเหม็นพี่ออมเล็ตเขาไม่อาบน้ำเหรอ ฮะออมเล็ต
ไม่ดูแล้ว
เป็นอะไรออมเล็ต
ชื่อเด็กอ่ะ
กอดกันก่อนได้ไหมแม่อูจะได้ปิดคลิป แล้วออมเล็ตไม่ดื้อเหรอลูก ออมเล็ตทำน้องก่อนหรือเปล่าเฌอเบ็ทขอโทษพี่เดี๋ยวนี้ค่ะ
มันไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่น่ารักเลยนะ ขอโทษเดี๋ยวนี้ดีๆสวยๆ อ่าน้องออมเล็ตกอดน้องก่อนเร็ว
เย่เย่
กอดก่อนค่ะ โอเคนะคะสำหรับเด็กดื้อวันนี้นะแม่อูจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน ไม่ให้เฌอเบ็ทเข้าบ้านดีกว่าไปเร็วออมเล็ตเข้าบ้านเร็วไม่ให้ออมเล็ตเข้าบ้าน ไม่ให้เข้าบ้านเร็วออมเล็ตจับไว้ ไม่ให้เข้าบ้านหรอกคนดื้อ บ๊ายบายค่ะ